มีรายงานว่ากองทัพอากาศไทย อาร์ ที เอฟ ได้ตัดสินใจซื้อเครื่องบินขับไล่ จี อาร์ ไอ พี อี เอ็น อี จากซอของสวีเดนเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมโฆษกกองทัพอากาศไทยประกาศว่ารัฐบาลไทยได้รับคำแนะนำให้ซื้อกริพเพน โฆษกกล่าวว่ากองทัพอากาศยังคงต้องการการอนุญาตด้านงบประมาณและการประเมินจากรัฐบาลก่อนที่ข้อตกลงจะบรรลุผลสอบยังไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับทางเลือกของกองทัพอากาศที่จะซื้อเครื่องบินกริพเพน อี สิ่งที่เรียกว่าโครงการทดแทนเครื่องบินขับไล่มีกำหนดเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และตามแผนกองทัพอากาศจะซื้อเครื่องบินจำนวน สิบสองถึงสิบสี่ ลำ การจัดซื้อจัดจ้างอยู่ระหว่างดำเนินการแต่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลโฆษกกล่าวโฆษกเสริมว่าโครงการจะคืบหน้าไปหลังจากการประเมินของรัฐบาลไทยและการอนุมัติงบประมาณสอบปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือก อาร์ ที เอฟ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองทัพอากาศได้ประเมินเครื่องบินกริพเพน E และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Fighting Falcon Block เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบสอง ของ Lockheed Martin เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดในการเปลี่ยนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ บี ที่ปฏิบัติการโดยฝูงบิน หนึ่งร้อยสอง กองบินหนึ่งของกองทัพอากาศในจังหวัดนครราชสีมา ตามสมุดปกขาวของกองทัพอากาศที่ตีพิมพ์ในเดือนกุมภาพันธ์ โครงการทดแทนเครื่องบินขับไล่ ดำเนินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบสี่ และนำเสนอการจัดซื้อเครื่องบิน สิบสอง ถึง สิบสี่ ลำ รวมถึงระบบอาวุธที่เกี่ยวข้องอุปกรณ์สนับสนุนภาคพื้นดินและการฝึก อย่างไรก็ตามข้อจำกัดด้านงบประมาณมีแนวโน้มว่ากองทัพอากาศจะพยายามจัดหาเครื่องบินชุดแรกจำนวน สี่ ลำ ซึ่งคาดว่าจะมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยจะมีการจัดหาโครงเครื่องบินเพิ่มเติมในปลายทศวรรษนี้ รัฐบาลไทยเสนองบประมาณด้านกลาโหมจำนวน สองร้อยจุดสาม พันล้านบาท สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามไม่คาดว่าจะได้รับการอนุมัติงบประมาณทั้งหมดก่อนเดือนกันยายน ปีการเงินของประเทศไทยเริ่มในเดือนตุลาคม